ทำไมอ่ะ
ผมก็ ผมก็หอมแก้มมามีนิดนึงนะมา
ก็มาหอมสิแต่มันหอมหลายครั้งแล้วว่า ฮะเอามามาหอมมา มาไม่ต้องงอน เร็ว มาหอมมา ก็บุ๊กหอมทีนึงแล้วก็จบสิบุ๊กหอมแล้วหอมอีกมันเยอะเกินนะลูก งอนทำไม ดีกันได้ไหม
มา
ดีกันได้ไหม
มา
ดีกันหน่อยนะ เร็ว บอกก่อนนะมันมีเรื่องอะไร เรื่องหมามีไม่ให้หอมแก้มเหรอ ฮะ เรื่องหมามีไม่ให้หอมแก้มเหรอ อ๋อ มันมันหอมกัน ทั้งวันเลยมันเยอะไปไหมลูก
มา
ไม่เยอะหรอครับ ถ้าให้อีกครั้งหนึ่งแล้วโอเคหายโกรธไหม ฮะ
ต้องทั้งวัน
ต้องเท่าไหร่นะ
ทั้งวัน
เท่าไหร่นะ
ทั้งวัน
ทั้งวันเลยเหรอ ก็นี่ก็ทั้งวันแล้วนะยู ฮะลูก เอามาขึ้นมา มา อืมโอเค
มามีบุ๊คขอนอนในตักมามีได้ไหม
ได้ครับ โอ้ย อือหืออือหือ อ้อนเบอร์สิบ เด็กบอกว่าขอนอนหนุนตักแม่แบบนี้ตลอดไปนี่
อืม
ใช่เหรอคะ ใช่ไหมคะ ใครรักหมานี้ หืม
ไปเรื่องหนู
ใครรักหมานี้ไม่มีเลยเหรอ
อืม
แล้วโกรธแม่ทำไม
ก็มามีไม่ให้จับแก้ว
หมามีไม่ให้จับแก้มบุ๊กหอมหมามีจนช้ำหมดแล้วเนี่ย หอมไปอีกนานไหมคะ อีกนานไหมคะคนดี อาจับอ่ะ อาจับ อืมพอยัง โตขึ้นทำไม
บุ๊กจะแต่งงานกับมามี
อื
บุ๊กจะไม่มีแฟน
ม ว้า
โอ้บันทึกไว้เลยบันทึกไว้เลย บันทึกแบบกระแทกกระแทกเลยกระแทก
โอเคนะ